ที่กายที่ใจนี้ที่เป็นปัจจุบัน เรียกว่าคนทำลายสติ เมื่อเราทำลายสติเราไม่รู้สึกตัวทั่วพร้อม กรรมก็จะจัดสรรเรา ฉะนั้นขอให้เราท่านทั้งหลายจงภูมิใจที่เราได้มาเจริญสติสัมปชัญญะรู้สึกตัวทั่วพร้อมให้ดี ไม่จำว่าจะต้องมุ่งเอาความสงบนะ แต่อยากให้พวกเรามุ่งเอา ความรู้สึกตัวนี้เป็นสำคัญ ถ้าพวกเรามุ่งเอาความสงบมันยังอันตรายอยู่ อย่างพระเทวทัต หรือพระดังๆที่ท่านดังๆเด่นๆที่ได้ฤทธิ์ได้พิญญากัน เขาก็เคยสงบมามาก สงบจนรู้เหตุการณ์อดีตอนาคตบางคนถึงรำลึกชาติได้ก็มี บางคนถึงขั้นเหาะเหินเดินอากาศได้ก็มี อย่างพระเทวทัต หายตัวจากที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่งก็ได้ แต่ด้วยการที่ขาดสติ ไม่ได้ควบคุมความคิดไม่ได้ควบคุมความเห็นความรู้สึก จึงคิดจะฆ่าพระพุทธเจ้า เกิดความโลภเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจเกิดความอิจฉาริษยา ความอิจฉาริษยาความโลภมันเข้าครอบงำจิต ความน้อยเนื้อต่ำใจครอบงำจิต เวลาคนไปวัดก็ไปถามหาแต่พระโมคคัลลา ไปถามหาแต่พระอานนท์ไปถามหาแต่พระสารีบุตรไม่มีใครถามหา ท่านพระเทวทัตสักที มันสะสมนานๆนานๆเขาก็อยากเป็นพระพุทธเจ้าเอง ในที่สุดก็คิดจะฆ่าพระพุทธเจ้าหลายครั้ง สิบหกครั้ง อกุศลจิตตัวนั้นแหละมันเลยทำร้ายเราในที่สุดก็ถึงขั้นก็ตก อเวจีมหานรก ฉะนั้นเรื่องสตินี่จึงสำคัญมากพวกเราจะไปมุ่งหมายเอาแต่ความสงบอย่างเดียวไม่ได้นะนักฝึกนักประพฤติปฏิบัติทั้งหลาย ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมต้องเอาไปใช้เดี๋ยวเวลาถึงคราวคับขันท่านจะรู้เองว่าสภาพจิตท่านเป็นยังไง ใจเราเป็นยังไง มันยังมีอารมณ์ไหนที่ยังเกาะเกี่ยวอยู่ ไม่งั้นเราก็จะพูดเอาเฉยๆ อย่างเหตุการณ์วันนี้อาจารย์ก็ได้นะ ได้ประโยชน์ถึงว่าจิตมันไม่ขยับ ใจมันไม่รู้สึกว่าหวาดกลัวหวั่นเกรงอะไรอะไร มันไม่มีเลย ไม่มีความรู้สึกหวาดกลัว ไม่มีความรู้สึกว่าจะต้องตกอกตกใจกับอะไรอะไร แต่ในที่สุดพอเราเผลอขณะจิตเดียว มันก็เกิดโทสะ เกิดความโกรธขึ้น คิดจะปกป้องตัวเอง คิดจะป้องกันตัวเอง ซึ่งมันใช้ไม่ได้ ที่จริงแล้วมันใช้ไม่ได้ ถ้าคนมันถึงคราวถึงวาสนาจริงๆอ่ะ มันไม่มีอะไรเป็นเครื่องป้องกันหรอก ไม่มีใครเป็นป้องกันใครได้หรอก เชื่อเถอะ มันรักกันให้ตายแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นคุณค่าของสติเนี่ยจึงสำคัญ เวลามันมีปัญหาให้น้อมมาดูในใจเรานี่อย่าไปดูข้างนอก ถ้าไปดูข้างนอกมันก็จะวุ่นวาย เราก็จะเห็นอากัปกิริยาที่ไม่เหมาะสม เห็นได้ยินเสียงที่ไม่เหมาะสม แล้วเราก็จะเข้าไปยึดกับความถูกความคิด เข้าไปยึดกับเหตุกับผล มันก็เป็นปัญหาอีก เพราะนั้นเวลาพวกเรามีปัญหาให้น้อมใจเข้ามา มารู้ รู้ รู้ที่ใจของเรานี้ เหมือนกับที่เราฝึกกันนี่แหละ กำหนดให้ดีๆ ขวาหนอ ซ้ายหนอกำหนดให้ดีๆ อย่าให้มันหลุด อย่าให้มันหลุด ถ้ามันไม่หลุดเมื่อไหร่ เดี๋ยวท่านจะรู้เองว่าท่านได้อะไร ถ้าเรายังหลุดอยู่ เราก็จะไม่รู้เลย ไม่ได้อะไรเลยเหมือนกัน อย่างโยมมานะที่เพิ่งลาศีลไปเมื่อกี้เนี่ย สามคน นั่นก็ มาครั้งนี้เขารู้สึกว่าเขาได้มากเหลือเกิน ได้มากกว่าทุกครั้ง มาสามครั้งนะ ครั้งก่อนต้องห่วงบ้านมั่งห่วงตรงนั้นกังวลตรงนี้ห่วงเรื่องงาน พอมันฝึกสติบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆพอสติมันเข้าที่เข้าทางขึ้นมันก็โอ้มันก็รู้วิธีรู้วิธีจะกำจัด ความคิดที่มันปรุงความคิดที่มัน ปรุงแต่งในจิต ฉะนั้นเราจะไม่หวั่นไหวกับอะไรๆในโลกใบนี้เลยถ้าสติเราถึงที่จริงๆนะ ไม่มีหรอกไม่มีความหวาดหวั่นพรั่นพรึงไม่มีความหวาดกลัวต่ออันตรายก็ดี ต่อความตายก็ดีเพราะอะไรเพราะเราพิจารณาความตายอยู่ทุกวัน ไม่งั้นพวกเราก็จะพูดกันเฉยๆพูดกันเฉยๆว่า เอ๊ะถ้า เดี๋ยวคนทุกคนก็ต้องตายอยู่แล้วมันพูดเอาพูดเอาเฉยๆ ถึงเวลาที่เราจะต้องตายจริงๆนะเราคิดยังไง มันจะรักชีวิตสุดขั้วสุดกู่มันจะปกป้องตัวเอง แต่พอเราได้สติเราก็จะเข้าใจว่าเออมันธรรมชาติของชีวิตมันเป็นอย่างนี้ไม่เหตุหนึ่งก็ต้องเหตุหนึ่งอยู่แล้ว เราจะไม่กลัวอะไรอีก แล้วถ้าเกิดเรายังดูความคิดอยู่ความคิดปรุงแม้โทสะก็จะไม่เกิดขึ้น ความโกรธก็จะไม่เกิดความขัดเคืองใจจะไม่เกิดเลย ใจเราเราจะราบจะเรียบมันก็จะมีแต่เมตตาปราณี มันก็จะมีแต่ความเห็นอกเห็นใจสงสาร คนที่กำลังได้ทุกข์คนที่กำลังไม่ดี แต่นี่พวกเราไม่ได้นะเห็นเขาไม่ดีเห็นจิตใจว่าไม่ดีเราก็โกรธไปเรื่อยเป็นฟืนเป็นไฟไปเรื่อย เราคิดจะปกป้องตัวเองในที่สุดก็ไม่ได้ปกป้องนะกลับทำลายตัวเอง อันนี้พวกเราเข้าใจนะว่ามันมีคุณค่ามากนะสิ่งที่เราฝึกกันอยู่เนี่ย ทุกวันเราก็ไม่ค่อยรู้ว่าเราได้อะไรกันเท่าไหร่ พอเราประสบเหตุใดใดหนึ่งเมื่อไหร่ ถ้าพระอาจารย์ รักตัวกลัวตายหรือตกอยู่ในอำนาจแห่งความโกรธ สิ่งที่ไม่เหมาะสมสิ่งที่ไม่สมควรมันก็จะเกิดขึ้นนะ มันก็จะเกิดขึ้นเรื่อยนะ เพราะอะไรเพราะว่าทุกวันเราก็ต้องกระทบกับสิ่งที่ดีและไม่ดีอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่เราน่าพอใจและไม่น่าพอใจอยู่ตลอดเวลา นั่นก็ให้เราฝึกสภาพจิตดูจิตตัวเองไว้ให้ดี ดูกายดูใจนั่นแหละสองอย่างก็คือถ้าสรุปแล้วก็คือมันดูจิตนั่นแหละ ดูใจดูอารมณ์ ใจอารมณ์มันเป็นยังไง อย่าไปมุ่งหมายว่าจะไม่อยากคิดอะไรเลยอย่าอย่าไปคิดอย่างนั้นนะถ้าคิดอย่างนั้นไม่ได้อะไรเลยนะ ต่อไปมันก็จะมีปัญหาแม้กระทั่งเวลาเราไปนั่งสมาธิมันก็จะมีปัญหาอีกนะ เพราะเราจะรู้สึกเกลียดชังความคิดมาก เราจะรู้สึกไม่ชอบเลยเพราะว่าเราอยากสงบพอความคิดมันไม่สงบเข้ามานี่เราจะไม่ไม่รู้สึกดีทันทีเลย แล้วมันจะนั่งสมาธิไม่ได้มันจะฟุ้งฟุ้งมันอยู่อย่างนั้นนะ ฉะนั้นถ้าหากว่าเราคิดว่าเราจะมาเจริญสติระลึกรู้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 จิตที่ฟุ้งซ่านจิตที่ไม่ฟุ้งซ่าน เรารู้แค่นี้พอ ทีนี้เราจะไม่เป็นปัญหาเลยนะพอไปนั่งสมาธิมันไม่สงบจะกำหนดพุทธกำหนดโธจะสวดอิติปิโสภควาใจมันจะวิ่งเตลิดไปตรงนั้นตรงนี้มั่ง เราก็จะเห็นว่าธรรมชาติของมันมันเป็นอย่างนี้ ธรรมชาติของเราคือต้องรู้จักกับมันให้ทั้งหมดเลย เราก็จะไม่เป็นทุกข์กับจิตแบบนี้นั่นแหละกรรมมันก็จะบรรเทาลงไม่งั้นเราก็จะคุ้นคิด เราก็จะคุ้นคิดคุ้นคิดคุ้นคิดแล้วก็ยึดเข้าไปยึดว่านั่นคือเราคือของของเราความคิดนั้นคือเรา ความรู้สึกนั้นคือเราในที่สุดเราก็จะไปทำแต่พฤติกรรมแบบนั้นนะที่เราคิดนะตามที่เราคิดนะ มันก็จะไปเปิดช่องเปิดทางดึงดูดเหนี่ยวนำให้กรรมไม่ให้ผล แต่ถ้าเรามีสติตัดมันอยู่ตลอดเวลาตัดมันอยู่ตลอดเวลาเราจะไม่สร้างเวรสร้างกรรมใหม่อีกแล้ว นี่มันจะจบลงนะสติเราจะสูงขึ้นจะมีความละอายขึ้น มีความละอายต่อความชั่วเกรงกลัวต่อผลของบาป ศีลก็จะบริสุทธิ์ตามมา ศีลก็จะบริสุทธิ์ตามมาสมาธิก็จะเกิดนะ เจริญภาวนาทีนี้ไม่ต้องอยากได้มันหรอกความสงบมันสงบไปเองเลยพอใจไม่วุ่นวายมันก็สงบแล้ว ใจไม่ทุกข์ไม่ร้อนมันก็สงบแล้ว เมื่อสงบแล้วนั่นแหละปัญญาที่แท้จริงจะเกิดขึ้นเราจึงจะเห็นสภาพตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นพวกเราอย่าขาดการเจริญสตินะ อาจารย์ก็ตื่นมาในตีสามก็มานั่งสวดมนต์คนเดียวสวดเสร็จก็นั่งสมาธิแล้วก็อโหสิกรรม แผ่เมตตาทุกวันทุกวันให้จิตนี้มันคุ้นชินกับอารมณ์ที่มันรู้รู้สึกตัวทั่วพร้อมมาก บารมีธรรมก็จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นพวกเราอย่าเบื่ออย่าหน่ายสติอย่าทิ้งตัวเอง อย่าขาดความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอย่าตกอยู่ในอำนาจแห่งความโลภความโกรธความหลงความเข้าไปยึด ใจเราก็จะสม่ำเสมอใจเราก็จะราบจะเรียบของมันอย่างนี้รู้รู้เห็นไหมสมาธิเกิดเองนะ เพียงแต่ว่าเราอย่าไปวุ่นวายกับจิตเท่านั้นเองเราจะไปวุ่นวายกับความคิด ให้รู้จักมันเฉยๆดูมันเฉยๆมันจะวิ่งไปตรงไหนมันจะเตลิดไปตรงไหน มันจะแวบซ้ายแวบขวาเราก็ให้รู้มันเท่านี้แหละมันมีคุณเป็นอนันต์นะ อย่าอย่ามุ่งหมายเอาอย่าเป็นอยากเป็นผู้วิเศษอย่าอย่าเป็นผู้อยากโด่งดังอย่าไม่ต้องการไม่มีอะไรให้นะในศาสนานี้นะ นอกจากความสุขนอกจากสติปัญญาไม่มีนะศีลสมาธิปัญญานะ มันไม่มีหรอกนะลาภยศสุขสรรเสริญมันไม่มีหรอกว่าเข้าวัดแล้วมันต้องต้องรวย ไม่มีหรอก ไอ้เรื่องรวยเนี่ยมันเรื่องบุญของใครของแต่ละคนก็มีบางคนที่เขาทำบุญแล้วก็รวยก็มี แต่นี่คือมันทำแล้วมันให้ผลเลยในชาตินี้มันเป็นเรื่องของเก่าด้วย มาเข้าวัดเข้าวาแล้วโอ้ยลาภยศสุขสรรเสริญมันดีขึ้น เอออย่างนั้นก็มีอยู่บ้างนั่นคือของเก่า แล้วอุปนิสัยใหม่เขาก็เป็นอย่างนั้น แต่ที่ที่จริงแล้วในพระศาสนานี้มีสิ่งเดียวที่ให้เราคือความสุข ความเป็นอิสระจากความทุกข์ทั้งหลาย ไม่ได้หมายความว่าเราหนีทุกข์นะเพราะว่าทุกข์มันอยู่กับเราเราจะหนีมันไปไหน มันคิดเพราะอะไรมันทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะคิดนะ ทุกข์เพราะคิดแล้วถ้าเกิดเราวางความคิดซะความทุกข์จะมาจากไหน นี่มันก็จะจบลง จิตใจเราก็จะไม่เร่าไม่ร้อน มันก็จะสงบระงับใจก็จะสบายไอ้อย่างนี้สิมันได้ นี่มันไม่ได้เลยนะกิเลสมันบอกเราขี้เกียจเราก็ขี้เกียจมันบอกให้ไปทำอย่างนั้นก็ไปทำความคิดเราไง มันยังประกอบไปด้วยความยึดมั่นถือมั่นประกอบไปด้วยมานะทิฏฐิอยู่ มันก็เลยมีปัญหาว่าว่าทำไมเราไม่ดีสักขึ้นสักทีเอาคุณจะทำอะไรคุณตั้งใจจะทำอะไร คุณมาปฏิบัติธรรมเนี่ยจะเอาอะไร ปฏิบัติธรรมมันไม่หวังอีกอย่างนึงก็ไปอีกอย่างนึงสิคนเรื่อง ถ้าปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่อให้รู้จักนะเพื่อให้ให้เกิดสติปัญญา เพื่อให้รู้กายรู้ใจตามธรรมชาติแห่งความเป็นจริงของมัน ถ้าปฏิบัติธรรมแบบนี้เราก็จะรู้จักละรู้จักวาง วางแม้กระทั่งความทุกข์อะไรวางความสุขด้วยเพราะว่าสุขที่แท้จริงไม่มี ทุกข์ที่เป็นปรมัตถ์ที่แท้จริงก็ไม่มีมันมีแต่ความว่าง ทุกข์นั้นก็เกิดขึ้นขนาดหนึ่งเพราะเราสำคัญมั่นหมาย ความพอใจนั้นก็เหมือนกันความพอใจนั้นก็ไม่ใช่ไม่ใช่ความสุขนะ พระเจ้าไม่ได้ตรัสว่าความพอใจเป็นความสุขนะความพอใจนี้เป็นเหตุแห่งทุกข์นะ ความชอบใจของเราเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นะ ความไม่ชอบใจเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ความเข้ามายึดมั่นถือมั่นเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี่เรียกว่าตัณหาทั้งสาม บุคคลผู้จะพ้นจากตัณหาทั้งสามได้ต้องรู้จักมัน เพราะฉะนั้นการมาเจริญสติมันจึงไม่ใช่เรื่องสั้นๆไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องที่เราจะต้องกระทำไปจนตลอดชีวิตเรานั่นแหละ ภพชาติก็ดีความทุกข์ก็ดี มันไม่ได้อะไรพระพุทธเจ้าเคยตอบพราหมณ์ถามว่าถ้าทำแบบท่านจะได้อะไร ทำแบบพระพุทธเจ้าทำจะได้อะไร พระพุทธเจ้าก็เลยตอบว่าไม่ได้อะไรเลย มีแต่มันหายไป อะไรหายไปความกังวลมันหายไป ความทุกข์ความกังวล ความเป็นอิสระจากมันมันมันมีขึ้นมันเกิดขึ้น ความโลภความโกรธความหลงมันหายไปไม่รู้มันหายไปไหน ทำไมมันถึงหายเพราะสติปัญญามันรู้เท่าทันมันก็เลยวางลง แต่นี่พวกเรายิ่งปฏิบัติเราก็ยิ่งยืดยิ่งปฏิบัติให้ได้อย่างนั้นให้มันเป็นอย่างนี้เหมือนที่เราคิดมันจะได้หรือ พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสไว้อย่างนั้น พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ให้พวกเราปล่อยวางความคิดความรู้สึกทั้งหลายเสีย อย่ามาเป็นเจ้าของเจ้าของในกายในจิตนี้ มันมีไหมให้ปฏิบัติแล้วมันไม่ตายมีป่ะ ไม่มีหรอก งั้นพระก็ไม่ต้องตายกันนั่นเอง มันมีแต่ว่าปฏิบัติเราไม่กลัวตายนั่นละมี อันนั้นมี มันมีแต่ว่าปฏิบัติแล้วไม่ทุกข์เพราะความโลภ ไม่ได้โลภอยากได้มากไม่ได้อยากเป็นนั่นเป็นนี่อยากได้นั่นได้นี่เพราะนั่นคือเหตุแห่งทุกข์เมื่อพระพุทธเจ้าท่านให้วางเหตุแห่งทุกข์คือตัณหานี้เสีย ทุกข์มันก็ไม่มีทุกข์ไม่มีมันไม่ต้องแสวงหาสุขแล้วมันสุขอยู่แล้ว ของมันเต็มแล้วจะไปตักเอาอะไรไปใส่อีกอะ เอาอะไรใส่ไปไม่ได้แล้วมันเต็มแล้วไอ้ที่มันหาอยู่ที่มันแสวงหาอยู่เนี่ยมันยังไม่เต็ม มันยังไม่เต็มมันยังดิ้นมันยังรนมันยังเดือดมันยังร้อนไปทำชั่วทำผิดทำถูกอยู่เนี่ยเพราะมันยังไม่เต็ม ไปตักไอ้นั่นใส่ตักไอ้นี่ใส่นึกว่ามันจะดี ความสุขนี่ก็เหมือนกันถ้ามันโอ้ถ้าใจมันสุขอยู่แล้วใจมันกลางใจมันว่าง ว่างจากอัตตาตัวตนว่างจากความเป็นเราว่างจากความเป็นเขาอันนี้จบลงเลยนะ นั่นแหละคือได้ฮะ มันทุกข์ไม่ทุกข์อีกแล้วนั่นแหละได้นะ มันหายไปหมดแล้ว ความวุ่นวีวุ่นวายในจิตเราเวลามันมีอารมณ์ที่ทำให้มันวุ่น เราก็ไม่ต้องวุ่นกับมันมันหมดแล้วนะ มันจะหนีไปอยู่ที่ไหนที่หนีตายอยู่ที่ไหนที่หนีความแก่ความเจ็บความตายไม่มีแล้ว ไม่มีเลยไม่มีซอกไหนที่ไหนเป็นที่หลีกเร้นเป็นที่หลบ เพราะฉะนั้นเจริญสติไปเถอะเจริญสติให้มากๆธรรมนี้จะเป็นที่พึ่งแก่เรา ไม่มีใครนะจะมาตายแทนกันมันไม่ใช่นะมันมันมันนิยายนะ หายาก มีก็พระเจ้าตากสมเด็จพระเจ้าตากนะ มีคนอาสาตายแทน เราไม่ต้องไปหวังอย่างนั้นหรอกคือมันมันอยู่สตินี่แหละ ตายในสติเนี่ยดีที่สุดแหละดีที่สุดแหละอย่างอื่นมันทำให้จิตนี้เศร้าหมอง ตายด้วยความรู้ตายด้วยสติปัญญานี่หายากนะ โดยมากมันตายเพราะอะไรเรา ตายเพราะไปหาคนรัก ตายเพราะมันผิดหวังกระเสือกกระสนตายเพราะมันล้มละลายตายเพราะอะไรก็ไม่รู้ ป่วย ทุกข์มากนะป่วย มันก็เลยเจ็บมันก็เลยตายนะ ฉะนั้นให้พวกเรารู้สึกตัวเถอะนี่แหละบุญกุศลใหญ่ที่สุดนะที่เราทำอยู่นี่ เป็นบุญญาบารมีมากวันนี้เราอาจจะรู้สึกว่าเรายังไม่ได้อะไร วันหนึ่งถ้าคุณจะต้องมีอะไรที่มีเหตุการณ์อะไร ที่เราอาจจะต้องเอาชีวิตเข้าแลกวันนั้นคุณจะรู้สึกปลงรู้สึกเข้าใจมันทุกอย่างนั่นแหละคือเป็นเครื่องทดสอบว่าจิตใจเราเป็นยังไง ที่เราฝึกฝึกมาเนี่ยเวลามันมีปัญหาเราลนลานกับมันไหม หรือเรายังนิ่งได้อยู่เรายังตึกกับมันได้อยู่ มีเหตุให้ชวนความโกรธเกิดขึ้นมันโกรธหรือเปล่ามีเหตุชวนให้เกิดความหลงความยึดมีไหม เหตุที่มันจะทำให้เราเกิดความโลภทะยานอยากได้ขึ้นมามีป่ะ ถ้ามันมีแล้วเราไม่สำคัญมั่นหมายกับมันเห็นมันเห็นมันแล้ววางมันวางมันปล่อยมันละมันเลียละละมันลงเสีย เราก็จะพบกับสันติสุขอย่างแท้จริงมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนี่คือการปฏิบัติ สำคัญพวกเรานี่ประมาทพระเณรเราก็ประมาทโยมก็ประมาท แทนที่จะเจริญสติกลับทำลายสติ เมื่อทำลายสติจิตนี้มันก็จะทำลายเรานะ สนิมมันเกิดจากเนื้อในตน ความชั่วทั้งหลายเกิดจากจิตเกิดจากเจตนาเกิดจากความคิด ตัวสตินี้เป็นตัวชำระนะ เป็นตัวชำระจิต เป็นตัวขัดตัวเกลาตัวชำระชะล้างเป็นตัวทำให้มันสะอาดขึ้น รู้จักรู้จักตัดรู้จักยับยั้งชั่งใจรู้จักละรู้จักปล่อยรู้จักวางสติเท่านั้นเอง แต่ที่เราทำไปเป็นบ้าเป็นบอทำไปด้วยอำนาจของจิตเราคิดว่าเราทำอย่างนี้แล้วมันจะดีทำอย่างนี้แล้วมันจะดีมันไม่มีดีเลยนะ แต่ถ้าทำด้วยสติเนี่ยดีแน่ ดีแน่ๆแต่ถ้าทำด้วยอารมณ์นะเช่นเรารู้สึกว่าเรารักใครคนหนึ่งเราโอ้ยทุ่มเทหัวใจให้มัน ทำดีที่สุดทำเพื่ออะไรนะ ทำเพื่อจะให้เขาเห็นใจเรานะทำเพื่อให้เขารู้สึกว่าให้เขารักเราบ้าง ให้เขารู้ว่าฉันรักคุณนะ <laughs> แล้วพอมันไม่เป็นอย่างนั้นเป็นยังไงเรา โอ้มันทุกข์มันเดือดร้อนมันไม่ได้ทำด้วยสติปัญญาอย่างนั้นมันทำด้วยความหลง แล้วมันทำด้วยเวรด้วยกรรม เพราะฉะนั้นถ้าเราทำด้วยสติปัญญาจริงๆเราจะเห็นตั้งแต่ต้นตั้งแต่แรกเลยว่าเราทำอันนี้เพื่ออะไร ทำอย่างเนี้ยเราทำดีต่อคนคนนี้มันเพื่ออะไร ถ้ามันเป็นอย่างนั้นนี่มันสบาย ปัญหาไม่สร้างปัญหาใหม่แน่ มันพวกเราเนี่ยมันรักแต่ปากนะโดยมากมันก็เป็นอย่างนั้นมันก็วุ่นวาย นั้นถ้าจะให้มันถึงแก่นมันจริงๆถึงที่มันจริงๆนี่แหละดูที่จิตนี่เฝ้าดูที่จิตนี่อย่าพยายามเผลอ อย่าพยายามให้มันเตลิดเปิดเปิงไปไหนนิ่งๆสงบสงบสบายรู้สึกผ่อนคลาย จิตแบบนี้สำคัญมากดูใจแล้วนะ การปฏิบัติที่แท้จริงคือการดูจิตนั่นแหละ เพราะนั้นอย่าเข้าใจผิดว่าไปนั่งสมาธิก็จะให้มันสงบปั๊บพอมันไม่สงบก็นั่งไม่ได้นะ อย่าไปคิดอย่างนั้นให้เจริญสติให้รู้รู้รู้ไว้เอาตัวผู้รู้นี้ไว้ รู้รู้อย่าแทรกอย่าแซงรู้อย่าไปบังคับเบียดเบียนบีทาอย่าไปบังคับบัญชามันรู้ละรู้ปล่อยรู้วางมันลง นั่นแหละถูกต้องที่สุด ไม่งั้นเราก็ตกเป็นทาสของความคิดตกเป็นทาสของความรู้สึกของเรา มันเข้าข้างเจ้าของมันมีกูอยู่เนี่ยไปทำอะไรมันก็ถูกไปหมดนั่นแหละ ทำให้เห็นว่ามันถูกไปหมดเราคิดถูกเราพูดถูกเราทำถูกไปหมดเลย ถ้าขาดสตินะมันเป็นอย่างนั้นนะ เพราะไอ้ความเป็นเราเนี่ยมันมีมาติดตัวติดตนติดเรามาทุกคนมาไม่งั้นไม่ได้เกิดหรอก แต่ที่มันเกิดเนี่ยเพราะมีความรู้สึกว่าเป็นเราอยู่เนี่ยมันพาให้เกิด แล้วมันเกิดมาก็สุขบ้างทุกข์บ้างดีใจเสียใจประสบกรรมดีกรรมชั่วนะเพราะจิตมันสะสมมาแล้ว งั้นถ้าว่าเราเข้าใจหลักนี้ให้ถูกต้องนะ การละการปล่อยการวางการดำเนินไปสู่ทางสายกลางมันจึงเกิดขึ้นใจมันจึงสบายสบายนั่นแหละมันถูกแล้วนะที่รู้อยู่นะถูกแล้ว อย่าปล่อยให้มันเตลิดเปิดเปิงไปทั่วหรือมันไปให้รู้จักมันรู้ที่นี่ไม่ต้องไปตามรู้มันที่อื่นหรอก ไม่ต้องไปดึงมันหรอกแค่รู้มันไปนั้นมันก็กลับแล้ว ไม่ต้องไปดึงมันไปไม่ต้องไปผลักความคิดเร็วๆที่มันเกิดขึ้นกับใจเรา ความคิดเร็วขึ้นก็ให้รู้นั่นเรียกว่ากุศลอกุศลมันเกิด ความคิดในด้านดีเกิดขึ้นก็ให้รู้มันรู้พระพุทธเจ้าให้รู้เฉยๆรู้ไม่สำคัญมั่นหมายนี่เรียกว่าการเจริญสติ รู้บ่อยๆรู้บ่อยๆรู้บ่อยๆรู้ไวๆเรื่อยไวเราก็จะเข้าใจทุกอย่างสติก็ดีขึ้นดีขึ้นความละอายต่อความชั่วเกรงกลัวต่อผลของบาปมันก็เกิดศีลก็บริสุทธิ์แล้วทีนี้ มันก็มาเกื้อกูลสมาธิเพราะเราระแวดระวังใช่ไหมระวังใจเพียงข้อเดียวเท่านั้นน่ะศีลบริสุทธิ์ได้ ระวังใจเพียงข้อเดียวเท่านั้นแหละสมาธิมันเกิดได้ ดูใจเพียงเรื่องเดียวเท่านั้นแหละปัญญาการตรัสรู้จะเกิดขึ้น การเห็นธรรมเห็นธรรมคือเห็นตัวเอง เห็นความจริงของตัวเราเองเรียกเรียกว่าดวงตาเห็นธรรม นี่เรามันปรารถนากันเฉยๆนะนะ อาสวัคคยวหังนิพพานังโหตุนี่เราไปทำบุญอะไรเราก็ปรารถนานะ ปรารถนาแบบเนี้ยขอให้สิ้นทุกข์มันจะสิ้นยังไงอะเราไม่เห็นเลย เราไม่ได้ละไม่ได้ปล่อยเลย เราพูดเอาเฉยๆบาลีอะแต่ที่จริงแล้วใจเรายังว่าทำบุญแบบนี้ให้มันได้อย่างนั้นทำบุญอย่างนี้เพื่อให้ชีวิตมันดีตรงนั้นทำตรงนี้เพื่อให้มันตรงนั้นมันดีมันยังเป็นอย่างนี้อยู่นะ มันไม่ได้ทำบุญเพื่อการสิ้นทุกข์จริงๆทำบุญที่การสิ้นทุกข์ต้องดูที่ใจบุญมันถึงจะเต็มเปี่ยมอยู่ตลอดเวลา เรารู้ดิเรารู้ดีรู้ชั่วว่าใจเราดีเราชั่วแค่ไหน ไม่ต้องไปประกาศบอกใครก็ได้นะ ว่าใจฉันเป็นยังไงไม่ต้อง มันมันหลอกเจ้าของอยู่ถ้าเราขาดสติแล้วมันหลอกตัวเอง เข้าข้างตัวเองหลอกตัวเอง ดังนั้นให้พวกเราพยายามนะออกจากที่นี่ไปไปตรงไหนก็ทำไปฝึกไว้ฝึกไว้สวดมนต์ทุกวันทุกวันทุกวันให้สติมันดีขึ้นทุกวัน พอดูที่จิตในระหว่างที่สวดนะ เช้ามาก่อนออกไปทำงานทำการมาสวดไว้ เราจะรู้ได้ที่ไหนเราวันนั้นเราจะต้องตายเราไม่รู้หรอก ตายได้ทุกวัน ทำไปเถอะ ทำให้จิตนี้มันคุ้นชินกับอารมณ์สติกับจิตมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันให้มันรู้อารมณ์ที่มากระทบกับจิตแล้วมันรู้จักละรู้จักปล่อยรู้จักวางลง อย่างนั้นนะถูกต้อง ฉะนั้นขอให้พวกเรามีเป้าหมายอย่างนั้นนะแล้วทุกข์มันถึงจะค่อยๆบรรเทาลงบรรเทาลงจางลงจางลง ความรักตัวกลัวตายมันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว